มีภาพระทึกเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นภาพของตำรวจไปบุกจับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติซึ่งเขาบอกว่าบรรทุกเรียกว่าบรรทุกนะไอเนี่ยนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลมูลค่ากว่าหกร้อยล้านบาทเอามาจากฝั่งโขงเนี่ยจะมาส่งที่พระรามสองแต่ว่าไปถูกจับได้ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาไปดูภาพตอนที่ตำรวจได้บุกรวบครับ
ขึ้นมาขึ้นมา ลงจากรถตำรวจตำรวจ ลงมา ลงมา ลงจากรถ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เคลียร์ปืนเคลียร์ปืน ป๊อป มากี่คัน คันเดียวพี่คันเดียว มากี่คัน คันมามาเลยคันคันเดียวพี่ ไปขึ้นบนรถ คันเดียวครับ ได้แล้วครับ
นี่แหละครับเป็นภาพนาทีระทึกเป็นภาพที่เขาบอกว่าตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสามเปิดปฏิบัติการจู่โจมจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติไปจับได้บริเวณแยกไฟแดงปะคำพื้นที่ของตำบล สะพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเมื่อช่วงห้าโมงเย็นวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
คนถูกจับชื่อว่านายอภิชาติพันศรีอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็มีการตรวจแล้วก็ไปเจอของกลางเป็นไอซ์น้ำหนักเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลที่ใส่กระสอบปุ๋ยและก็ถุงดำซีลด้วยเทปกาวไว้ทราบว่าขบวนการดังกล่าวเป็นเครือข่ายแก๊งมังกรบินซึ่งลำเลียงยาเสพติดที่ว่านี้ข้ามฝั่งโขงมาจากประเทศเพื่อนบ้านมาที่จังหวัดบึงกาฬและก็เล็ดลอดเข้ามาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาจะไปส่งลูกค้าที่ย่านพระรามสองในกรุงเทพมหานครโดยตอนแรกเขาสืบทราบนะครับพบรถกระบะต้องสงสัยสวมรอยเป็นรถขนส่งพัสดุของบริษัทเอกชนชื่อดังนะครับมีผ้าใบในคลุมด้านหลังขับไปตามถนนสุรนารายณ์สายหนองบัวโคกชัยภูมินครราชสีมาเมื่อขับไปถึงแยกไฟแดงบ้านปะคำขณะที่คนร้ายจอดรถติดไฟแดงอยู่นะครับเจ้าที่เขาประกบอยู่แล้วก็เลยใช้จังหวะนี้จู่โจมเข้าจับกุมเนี่ยคนขับทันทีเลย
อืม
เบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาในครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตและก็นำส่งโรงพักสภ.พระทองคำโคราชดำเนินการตามกฎหมาย
ครับ
สำหรับราคายาไอซ์นะครับที่จำหน่ายอยู่ในกลุ่มผู้เสพภายในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในประเทศเนี่ยนะขายกิโลกรัมละ สองแสน บาทแต่ถ้าหากว่าหลุดลอดออกไปต่างประเทศเนี่ยจะขายกิโลกรัมละหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โฮ
และก็ไอซ์ที่ถูกยึดในครั้งนี้มีมากถึงห้าร้อยเก้าสิบเก้ากิโลถ้าส่งออกไปต่างประเทศราคาสูงเนี่ยอาจจะมากกว่าหกร้อยล้านบาทก็ได้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ล่อใจนักค้ายาเสพติดแต่ว่าสุดท้ายเดชะบุญที่จับได้ก่อนนะครับ
อืม
เล็ดลอดมาจากฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยเข้ามาที่โคราชแล้วจะส่ง
ครับ
ค่ะ
ต่อไปที่ถนนพระรามสอง ให้กับปลายทาง
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม
ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะมี หกร้อย ป่ะ หายไปไหนกิโลนึงมั้ง ไม่ มันแปลกๆไง
เออเออเออใจ
เออ
เออทำไม
จริงจริง
เออเออ
ไม่แบบ
หมายถึงมันหายตอนไหนหายตอนตรวจจับหรือยังไงตรวจยึดหรือยังไง
มา ไม่รู้ไม่รู้ เดาเอาเดาเอา
เดาเอาเหรอ
เอ้าแล้วมันไม่ทำไมต้องห้าเก้าเก้าอ่ะ
อ่ะ
เลขมงคลหรือเปล่า
มันไม่ครบหกร้อย
มันก็เขาก็ส่งมาแค่นั้นก็ตรวจยึดแค่นั้นเออเหรอ
เหรอ ไม่หายนะไม่หายนะ
ไม่รู้
เออครบอยู่ครบนะฮะ
<laughs>